สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันเสาร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Yaris Cross หนึ่งจุดห้า HEV Smart เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที สีขาวมุกคันนี้เลยนะครับสีขาวมุก Platinum White Pearl นะครับสีขาวมุก Platinum White Pearl สวยๆแบบ clean clean แบบนี้เลยนะครับรถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับนี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทในตัวถังสีขาวมุก Platinum White Pearl สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็รวมไปถึงสีแดงเข้มเนี่ยสีแดงเข้มแล้วก็สีน้ำเงินเข้มเนี่ยสีน้ำเงินเข้มก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน เหมือนกันนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินสีเทาสีดำจะลดลง เจ็ดพัน บาทนะครับเป็นราคาปกติเลย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีส่วนต่างก็ เจ็ดพัน นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Toyota Yaris Cross เลยนะครับนี่ตัวเริ่มต้นของ Yaris Cross ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรถ เอส ยู วี แบบนี้ห้าที่นั่ง เครื่อง เอช อี วี ที่มีความคุ้มค่าราคาจับต้องได้ราคาถูกเนี้ยแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน เนี้ยก็จัดรุ่นนี้ได้เลยสบายๆนะครับรุ่นนี้ราคาก็จับต้องได้จริงๆแม้ว่าออปชั่น Safety Sense เอ ดี เอ เอส ระบบความปลอดภัยต่างๆไม่จัดเต็มเหมือน Premium Luxury เงี้ยแต่ต้องการแบบพอดิบพอดีเงี้ยเอาให้สมกับราคาประหยัดเงี้ยก็จัดรุ่นนี้ได้เลยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน กับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นั้นสเปคของตัวรถจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับตัวเริ่มต้นเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ถือว่าให้มาดีเหมือนกันเลยนะครับนี่สว่างชัดเจนและปลอดภัยในยามค่ำคืนแน่นอนนะครับไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมนี้เลย Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่นเปิดปิดปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้ก็มีมาให้แบบครบถ้วนเหมือนกันนะครับแต่จะไม่มีในเรื่องของ auto high beam แต่อย่างใดถ้าอยากได้แบบ auto high beam ต้องไป พรีเมียม Premium Luxu เงี้ย Premium Luxury นะครับอันนั้นมีนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่ตอนกลางคืนจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ไฟหน้าแบบนี้ แอล อี ดี ถือว่าดีไซน์สวยดีนะแล้วก็สว่างชัดเจนด้วยนะครับนี่สว่างชัดเจนและปลอดภัยในยามค่ำคืนได้ดีจริงๆเลยนะครับ ส่วนกระจังหน้าในรุ่น Smart นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยตั้งแต่แถบตรงเนี้ยยันที่รังผึ้งตรงเนี้ยรังผึ้งตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันและแถบกระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะนี่เพราะว่า ให้มันดูว่าให้มันดูออกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะครับนี่โลโก้ Toyota แบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับแต่ที่หายไปก็คือกล้องรอบคัน พี วี เอ็ม นะครับมีกล้องรอบคัน พี วี เอ็ม ถ้าอยากได้แบบมีกล้องรอบคันเนี้ยต้องไป Premium Luxu นะครับรุ่น Smart คือหมดสิทธิ์เลยนะครับนี่ กันชนหน้าก็จะออกแบบดีไซน์แบบนี้เลยนี่ กันชนกับตรงเนี้ยกระจังตรงเนี้ยมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่ให้ดูสวยงามและหรูหรายิ่งขึ้นนะครับนี่กันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว ชุดสเกิร์ตตรงเนี้ยนี่เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะสำหรับตัว Smart นะครับก็จะ เน้นโหลๆไปหน่อยนะครับนี่กันกันชนหน้า พร้อมกับสเกิร์ตสีดำด้านแบบนี้นี่ ถือว่าสวยดุดีนะนี่ กันชนหน้าก็สีเดียวกับตัวรถแล้วก็สเกิร์ตหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยสีดำเงานะครับไฟตัดหมอกหรือว่าไฟ fog lamp ในรุ่นนี้เป็นแบบ แอล อี ดี จากโรงงานนะครับมีสว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดีเช่นฝนตกหรือหมอกลงจัดเงี้ยสภาพอากาศที่ย่ำแย่เงี้ยแต่ว่าสภาพอากาศปกติก็อย่าไปเปิดเล่นเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันจะรบกวนสายตาชาวบ้านนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันนะสำหรับตัวนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันถ้าอยากได้เซ็นเซอร์รอบคันต้องไปพรีเมียม Premium Luxu นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันอีกครั้งเลยนะครับนี่ นี่โดยรวมหน้าตาแบบนี้ถือว่าสวยดีนะนี่สวยหรูหราเป็นอย่างดีเลยดูความเป็นพรีเมียมอย่างดีเลยนะครับนี่ แม้ว่ากระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่ทั้งสี่ล้อก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นี่ อย่างนี้เลย แล้วก็ชุดชายสเกิร์ตตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับนี่สีดำด้านเหมือนกันเลย ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์แบบนี้เลย ล้ออลลอยสีเงินขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางล็อตนี้ที่ให้มาก็เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับ นี่ล้อลายนี้ก็ถือว่าสวยดีนะ สวยแบบเรียบง่ายเลยนะครับ ดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้ง สี่ ล้อนะครับ นี่ดิสเบรก สี่ ล้อทำให้จังหวะการเบรกนั้นดียิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ torsion beam นะครับ นี่ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังก็ torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็โช้คอัพทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ นี่ถือว่ายึดเกาะถนนนุ่มแน่นหนึบได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่โลโก้ เอช อี วี แบบโครเมียม อันนี้คือ Beyond Zero นะครับ กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้เลย สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ กระจกบานหน้าเป็นแบบกันเสียงรบกวน Acoustic Glass แบบปกตินะ แต่จะไม่มีในเรื่องของระบบช่วยดูดซับพลังงานความร้อนแต่อย่างใด ถ้าอยากได้แบบมีระบบช่วยดูดซับพลังงานความร้อนไปด้วย ต้องไปรุ่นนี้ที่เป็น Premium Luxu นะครับ Premium Luxury นะครับ ก็จะได้แบบนั้น แต่รุ่น Smart คือได้แบบกันเสียงรบกวน Acoustic Glass แบบปกตินะครับ ใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ยกได้ต่อความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ นี่อย่างนี้เลย ในรุ่นเริ่มต้นก็ยังเป็นหลังคาทึบอยู่นะครับ หลังคาทึบสีเดียวกับตัวรถเนี่ยถ้าอยากได้ซันรูฟต้องไป Premium Luxu นะครับนี่อันนี้รุ่นเริ่มต้นเน้นความประหยัดนะครับนี่ก็ต้องเป็นหลังคาทึบเป็นปกติธรรมดานะครับ เสาอากาศก็เป็นครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนี่รูปทรงเหมือน Fortuner เด๊ะเลยนะครับนี่ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่บานเลยนะครับ ไม่ได้เป็นโครเมียมแต่อย่างใด เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีโครเมียม ตัดกับสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของมิติตัวรถนะครับ มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับ มิติภายนอกยาว สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความกว้างช่องล้อด้านหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ด้านหลังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้นหรือที่เรียกว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด ห้าจุดสอง เมตร ถือว่าตีวงเลี้ยวได้อย่างดีมากๆเลยขับสบายด้วยนะครับ แล้วก็ความจุถังน้ำมันก็ สามสิบหก ลิตรนะครับนี่สามสิบหก ลิตร ถือว่าเติมได้เต็มถังแล้วก็ประหยัดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่านี่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตลิเธียมไอออนด้วยนะครับนี่ รุ่นเริ่มต้นก็ได้พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส เหมือนกันนะครับนี่ถือว่าใช้ได้เลยนี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยอย่างที่บอกไปนะครับ คิ้วซุ้มล้อด้านหลัง ดิสเบรกสี่ล้อ ระบบกันสะเทือนหลังนี่อย่างที่บอกเป็นแบบ torsion beam นะครับเป็น torsion beam นะครับ ช่วยในเรื่องของยึดเกาะถนนให้นุ่มแน่นหนึบได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ ไฟท้ายในรุ่นนี้นี่รุ่นเริ่มต้นก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ดีไซน์ใหม่แบบนี้นะนี่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ก็ดีไซน์สวยงามมากนะแล้วก็สว่างชัดเจนและปลอดภัยต่อข้างหลังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ประตูท้ายนะครับสามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆด้วยการกดปุ่มสีดำที่ใต้โลโก้ Toyota อย่างเงี้ยนี่ อย่างนี้เลย ที่ใต้โลโก้ Toyota แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ดีมีโช้คผ่อนแรงมาให้ด้วยนี่มีโช้คผ่อนแรงก็ถือว่า ทำให้การยกเปิดปิดประตูท้ายนั้นสบายแล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับนี่ มีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะนี่เก็บของได้หลากหลายสบายๆเลยนี่เก็บของเก็บสัมภาระได้อย่างหลากหลายจุใจเลยทีเดียวนะครับเบาะนั่งแถวสองก็ปรับพับแบบราบได้ด้วยนะครับนี่เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้อย่างดีมากๆเลยเวลาจะบรรทุกของสัมภาระต่างๆเนี่ยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ช่องเก็บของของมีกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับนี่ และจะซ่อนด้วยชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะครับแต่น่าเสียดายไม่มียางอะไหล่แต่อย่างใดนะครับ ไฟส่องสว่างก็เป็นแบบ แอล อี ดี นี่ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับนี่ วิธีการปิดก็ปิดได้ง่ายนะอย่างนี้แหละ นี่ปิดได้ง่ายสบายๆเลย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นไฟฟ้าก็เถอะนะครับสปอยเลอร์หลังก็เป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเบรกดวงที่สามก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับกระจกบานหลังก็เหมือนเดิมมีไลท์ฝ้ามาให้แล้วก็ไฟใบปัดน้ำฝนด้านหลังอยู่ตรงนี้ไฟปัดไฟปัดน้ำฝนด้านหลังนี่ โลโก้ Toyota ชื่อ Yaris Cross แล้วก็ เอช อี วี Beyond Zero ก็เป็นแบบโครเมียมแล้วก็สีพิเศษด้วยนะครับส่วนกันชนท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เป็นลักษณะแบบนี้พร้อมชุดตกแต่งตรงนี้ที่เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยแต่สีแดงๆก็คือไฟทับทิมนะครับ อ๋อรุ่นนี้ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะแต่จะมีแค่ด้านหลังเท่านั้นนะนี่อย่างที่เห็นนี่เลยมีแค่ด้านหลังนะไม่ได้มีแบบรอบคันแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เซ็นเซอร์กะระยะมีแค่ด้านหลังสองจุดอ่ะ ไม่ได้เป็นแบบรอบคันแต่อย่างใดก็ยังน่าเสียดายอยู่นะครับนี่ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะนี่สวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนเดิมนะสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สามจุด ห้า ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่งนะครับคู่หน้า สอง ตำแหน่งด้านข้างคู่หน้า สอง ตำแหน่งแล้วก็ม่านถุงลมด้านข้าง สอง ตำแหน่งในรุ่นเริ่มต้นถือว่าให้มาดีมากเลยอ่ะโอ้ให้มาแบบจัดเต็มนี่ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับนี่แล้วก็กล้องมองหลังเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สอง จุดนะครับด้านหลัง สอง จุดนะสำหรับเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ แล้วก็สัญญาณการขโมยโครงสร้างตัวถังแบบ ที เอ็น จี เอ เนี่ยถือว่าพัฒนาได้ดีจริงๆเลยนะครับนี่แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ ห้าจุดสอง เมตรก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่ แต่ระบบความปลอดภัยอย่าง วี เอส ซี ที อาร์ ซี ถือว่าให้มาดีจริงๆเลยนะครับนี่ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับว่าภายในจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับไป นี่ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบายแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยในแบบฉบับ Toyota Yaris Cross หนึ่งจุดห้า HEV เกรดเริ่มต้นอย่าง smart คันนี้นะครับนี่ห้องโดยสารถือว่าสวยงามหรูหรากว้างขวาง แล้วก็นั่งสบายจริงๆแล้วก็ดุดันด้วยนะด้วยโทนสีดำแบบนี้แต่ว่าบางอย่างอาจจะลดทอนลงบ้างเดี๋ยวจะไปดูกันทีละจุดเลยนะครับ แผงประตูนะครับนี่แผงประตูก็ ตรงนี้เป็นยูริตรงนี้เป็น วัสดุ พี วี ซี เนี่ยวัสดุ พี วี ซี เนี่ยมันดูนุ่มเนี่ยเนี่ยมันดูนุ่มนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยบุกหนัง soft touch สีดำนี่ยันไปถึงที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุกหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเทาดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสี่บานเลยที่ล็อกและปลดล็อกประตูแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็การตกแต่งแถบตรงนี้ก็สีดำด้านด้วยกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้แบบครบถ้วนเหมือนกันนะครับนี่แต่น่าเสียดายก็คือ ระบบออโต้และการหนีบ Jam Protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับนี่ก็น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าที่เหลือก็ไฟฟ้าอัตโนมือต้องใช้งานอย่างระมัดระวังด้วยแต่นี่สบายมากนี่ที่ฝั่งผู้ขับนะสบายมากเลยเป็นแบบออโต้และกันหนีบถือว่าดีมากๆเลย แต่นี่ยัง manual อยู่นะครับ อันนี้ central lock นะนี่แล้วก็ด้านซ้ายก็มีทั้งกดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าออโต้ปรับมุมมองกระจกมองข้างก็มีปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แอล อาร์ ก็มีเหมือนกันนะครับ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่กลางเล็กก็มีนะครับนี่ ลำโพงในรุ่นนี้ก็มีทั้งหมดหกตำแหน่งนะยังเป็นลำโพงแบบจากโรงงานอยู่นะครับนี่ลำโพงหกตำแหน่งก็ยังเป็นของโรงงานอยู่นะไม่ได้เป็นแบบของ Pioneer แต่อย่างใดถ้าอยากได้แบบ Pioneer ต้องไป Premium Luxury นะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำนี่ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยตรงกลางก็มีลายเจาะรูด้วยนะครับนี่นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีแล้วก็นั่งสบายทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับนี่พื้นผิวสัมผัสก็ดีใช้ได้เลย คุณภาพโฟมน้ำถือว่านุ่มนวลกว่านะนี่คุณภาพโฟมน้ำนี่ นุ่มนวลจริงๆเลยนี่นุ่มมากๆเลยทำให้การนั่งนั้นนุ่มสบายจริงๆเลยนะครับนี่ แต่น่าเสียดายคือการปรับเบาะยังคงเป็นแบบ manual เลื่อนเอนสูงต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับ Toyota Yaris Cross หนึ่งจุดห้า เอช อี วี เกรดเริ่มต้นอย่าง smart ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่คอนโซลด้านหน้า แม้ว่าบางอย่างจะลดลงไปนิดนึง แต่แต่ก็ยังคงความสวยงามในเรื่องของการดีไซน์อยู่นะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้าน ปรับระดับได้ สี่ ทิศทางสูงต่ำเข้าออกเหมือนเดิม และที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส เหมือนเดิมนี่อย่างที่บอกไปนะครับนี่ทำให้การขับขี่นั้นสบายผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะครับ ที่เป็นคุณผู้หญิงก็ขับง่ายสบายๆสบายมือทุกการหมุนเลยนะครับนี่ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงเงี้ย ลดเสียงเร่งเสียงค้นหาจอวิทยุเงี้ย enter โหมดทริปเงี้ย trip A trip B เงี้ยอันนี้กลับหน้าจออันนี้คำสั่งเสียงนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นการค้นหาต่างๆโหมดแล้วก็รับสายโทรศัพท์เงี้ยนะครับนี่ ค้นหาจอวิทยุจอ เอ็ม ไอ ดี เงี้ย นี่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้น่าจะจอวิทยุ แต่จำได้คือเนี้ยรับสายโทรศัพท์นะครับ อันนี้ปุ่ม drive นะครับ ปุ่ม drive อยู่ตรงนี้เลย ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เปิดปิดไฟหน้า ปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้ เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ แต่ปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ ปุ่มสีฟ้าตรงนี้เลยปุ่ม Push Start สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท smart key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอม แล้วก็สัญญาณการขโมยก็มีมาให้แบบครบถ้วนเหมือนกันนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำด้านนะครับ แต่ที่คอนโซลกลางตรงนี้ช่องแอร์ที่คอนโซลกลางสองคู่หน้าตรงนี้มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงาเนี่ยแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับนี่มีแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยถือว่าเย็นสบายสุขภาพดีแน่นอนนะครับ แต่ไม่มีช่องวางแก้วน้ำถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่การตกแต่งคอนโซลด้านหน้านี่ตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายด้วยสีเทาแล้วก็มีเส้นสายสีน้ำเงิน ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่น่าเสียดายก็คือด้านบนจะเป็นแบบ hard อยู่นะไม่ได้เป็น soft แต่อย่างใดนะครับนี่ นี่ทีเด็ดระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ อี วี Mode ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำหกระดับก็คือระดับศูนย์ถึงระดับห้าถือว่าให้มาดีเหมือนกัน ปรับระดับปรับระดับไฟหน้าได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ อันนี้กล่องฟิวส์อะไรสักอย่างเนาะเปิดฝากระโปรงรถจะอยู่ลึกไปหน่อยนี่ เปิดฝาถังน้ำมันแบบ manual ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะนี่ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลย มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ก็เป็นจอดิจิตอลทั้งหมดเลยนะนี่ มาตรวัดแบบจอดิจิตอลดีไซน์แบบนี้เลยแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับอันนี้ดิจิตอลถึงอนาล็อกเนี่ยอันนี้ดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับนี่ มาตรวัดแล้วก็ จอแสดง เอ็ม ไอ ดี ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะจอ เอ็ม ไอ ดี กับสลับกับตรงนี้ที่เป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดลึกนะครับมีแบบมีฝาปิดนะสำหรับช่องเก็บของด้านล่างเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายแล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วนะครับมีสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้และที่สำคัญมีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นเลยนะครับนี่ T-Connect by Toyota ก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน จี พี เอส ติดตามรถหายค้นหาตำแหน่งรถการแจ้งเตือนเข้าศูนย์โปรโมชั่นสิทธิพิเศษ บริการผู้ช่วยส่วนตัวการรับประกันคุณภาพรถครบจบในแอปเดียวเลยสำหรับ T-Connect by Toyota นะครับนี่ก็สมัครใช้งานกันดูได้นะครับ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้โซนเดียวนะแอร์ออโต้โซนเดียวนะครับแต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายแล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับนี่เย็นสบายสุขภาพดีแน่นอน เร่งอุณหภูมิซ้ายขวาได้จากตรงนี้อันนี้โหมด trim อะไรตรงนี้นะครับนี่มีปุ่ม เอ ซี ระบายอากาศหมุนเวียนภายใน ไล่ฝ้ากระจกหลังเนี่ยแต่ไม่มีไล่ฝ้าด้านหน้านะอันนี้ปรับทิศทางลมออโต้ปุ่มปิดพัดลมเนี่ยอันนี้จอบอกอุณหภูมิของแอร์นะครับ อันนี้เตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่อง สามจุดศูนย์ แอมป์แล้วก็ Type A หนึ่ง ช่องนะครับแต่ช่องวางโทรศัพท์มือถือยังเป็นแบบพื้นๆอยู่กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมนะเป็นแบบอัตโนมืออยู่นะครับนี่อย่างนี้เลยไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นหลอด แอล อี ดี ทุกจุดเลยนี่ถือว่าแจ่มมากๆเลยเป็นหลอด แอล อี ดี นะนี่ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าให้มาดีจริงๆเลย สว่างแน่นอน อันนี้การตกแต่งเล่นๆนะครับก็แล้วก็ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ทั้งฝั่งผู้ขับและฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะสำหรับที่แผงบังแดดเป็นแบบยูริเทนและหุ้มผ้าสีดำนี่แข็งๆปักๆแบบนี้มีกระจกส่องแต่งหน้ามาให้ด้วยมีไฟแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนี่ถือว่าแจ่มมากๆเลย นี่ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่อย่างนี้เลยนี่ใช้ได้ใช้ได้มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยถือว่าแจ่มเลย เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับมีเข้าเกียร์ง่ายขับสบายราบรื่นทุกการขับขี่เลยสำหรับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับหัวเกียร์ก็ ยูริเทนสีดำแล้วก็แถบตรงนี้สีดำเงาแล้วก็หนังหุ้มเกียร์เป็นหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับนี่ก็เข้าเกียร์ง่ายเหมือนกันนะสำหรับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮนะครับมีช่องวางแก้วน้ำสองแก้วที่คอนโซลกลางที่พักแขนตรงกลางก็เป็นยูริเทนสีดำแล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมี power outlet หนึ่งจุดนะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ตรงเนี้ยนี่ นี่ power outlet มีมาให้เลย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับไป นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่าพื้นที่กว้างเหมือนกันนะแล้วก็ตัวเบาะนั่งก็นั่งสบายได้ด้วยเวลาเดินทางไกลๆนั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนเลยนะครับมีแผงประตูด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย มีตกแต่งบุนุ่มด้วยนี่ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำพร้อมลายเจาะรูตรงกลางนะครับมีมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กไอโซฟิกทั้งสองฝั่งเลย ที่พักแขนตรงกลางที่เท้าแขนตรงกลางก็อยู่ตรงนี้เลยพร้อมที่วางแก้วน้ำสองแก้วด้วยนะครับนี่ที่เท้าแขนก็เป็นบุหนังสีดำนะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะครับนี่ ปรับพับแบบราบได้ด้วยนะนี่อย่างนี้เลยเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้อย่างหลากหลายสะดวกสบายเลยอันนี้ปรับปรับแบบราบสี่สิบส่วนฝั่งนู้นปรับแบบราบแบบหกสิบนะครับนี่ ถือว่าปรับพับได้ง่ายสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งก็นั่งสบายด้วยนะนี่นิ่มนวลมากๆเลยการเอนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ก็หลอด แอล อี ดี มีช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมาให้ด้วยนี่ถือว่าดีมากๆเลยรุ่นเริ่มต้นนะครับมีช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังมาให้ด้วยแต่ช่องเสียบ ยู เอส บี นี่อยู่นี่ ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ก็จะอยู่ลึกไปหน่อย นี่ ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C จะอยู่ลึกไปหน่อยนะครับมีสองจุดถือว่าดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องแย่งกันชาร์จอย่างเงี้ยนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันจะอยู่ลึกไปหน่อยนะครับนี่ กระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆมีที่เบาะคนนั่งที่เดียวน่าเสียดายเหมือนกันและเป็นบุผ้าด้วยนะ ฝั่งคนขับไม่มีเลย นี่ ราวจับมีสี่ตำแหน่งนะครับนี่ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบายใช้ได้เหมือนกันนะแต่ฟังก์ชันการใช้งานแม้ว่าจะบางอย่างจะลดทอนไปนิดนึงแต่ก็พอรับได้อยู่นะในราคา แบบนี้ราคาเริ่มต้นถูกๆแบบนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน ก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ เอช อี วี หนึ่งจุดห้า ลิตร ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วแบบ Dual วี วี ที ไอ อี นะครับ ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน ถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีหัวฉีดอัจฉริยะแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ นะครับ แล้วก็ มอเตอร์ไฟฟ้าแบบซินโครนัสแม่เหล็กถาวรนะครับแรงดันไฟฟ้าสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ โวลต์กำลังสูงสุด ห้าสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับกำลังสูงสุดได้ถึง ห้าสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ แรงดันไฟฟ้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก โวลต์ความจุไฟฟ้า สี่จุดสาม แอมแปร์ต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้าทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า H มอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเนี่ยก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับนี่ถือว่าแรงประหยัดรักโลกได้อย่างสบายๆแล้วก็เครื่องยนต์ก็ทนทานบำรุงรักษาดูแลรักษาก็ง่ายมากๆเลยนะครับนี่และนี่ก็คือเครื่องยนต์ เอช อี วี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับนี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนี่ถือว่าแรงประหยัดได้อย่างสบายๆเลยประหยัดได้ถึง ยี่สิบหกจุดสาม โลแบบนี้สถิติแบบนี้ถือว่ามีให้เห็นแล้วนะครับนี่ในคันนี้เลย Yaris Cross นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปถึงจุดสุดท้ายเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Yaris Cross หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Smart เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที สีขาวมุกในราคาค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับนี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับนี่ถือว่าราคาจับต้องได้จริงๆแล้วก็ คุ้มค่าคุ้มราคานะในการเป็นเจ้าของเนี้ยนะครับนี่ใครที่อยากได้แบบ รถ เอส ยู วี เครื่อง เอช อี วี ราคาประหยัดเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องออปชั่น Safety Sense แบบ เอ ดี เอ เอส แบบจัดเต็มมันก็มารุ่นนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบจัดเต็มกว่านี้ทั้ง ดีไซน์ตัวรถออปชั่น เอ ดี เอ เอส Safety Sense ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเนี้ยต้องไปรุ่นนี้ที่เป็น Premium Luxury นะครับหรือไปพรีเมียมก็ได้นะครับนี่ก็มีทั้งสามรุ่นเกรดนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบคุ้มค่าประหยัดไม่ซีเรียสอะไรมากก็ต้องมารุ่นนี้เลยนะครับนี่รุ่น Smart คันนี้นะครับนี่ ถือว่า น่าจับต้องได้นะสำหรับราคาแล้วก็ น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับนี่ ถือว่า ซื้อรุ่นนี้แล้วก็สบายใจเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวราชเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวราชเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจรถ Toyota สักคันหรือแวะมาชมรถ Toyota เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อหรือมาชมกันก่อนก็ได้หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้และเดี๋ยวหลัง ยี่สิบเอ็ด สิงหาก็จะมี Yaris Ativ เอช อี วี เข้ามาด้วยนะครับนี่หรือมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การซื้อรถ Toyota ข้อมูลรถ Toyota รุ่นใดก็ได้เงี้ยหรือโปรโมชั่นส่วนลดแคมเปญพิเศษประจำเดือนเงี้ยโปรโมชั่นส่วนลดแคมเปญพิเศษแบบเนี้ยก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวราชเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ห้ สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆ และก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยนะครับ และเดี๋ยวเร็วๆนี้ที่ Toyota Rich เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีโซน จี อาร์ Garage มาด้วยนะครับนี่ได้ชมรถ จี อาร์ แบบ จัดเต็มเงี้ยชมรถ จี อาร์ จาก Toyota แล้วก็ได้ซื้อสินค้าจาก Toyota จี อาร์ ด้วยแล้วก็ จับจองเป็นเจ้าของรถ Toyota จี อาร์ เงี้ยก็เร็วๆนี้จะมีแน่นอนนะครับ ก็มาที่นี่กันได้กับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าที่หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้ แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดีปีงูปีมะเสงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ